เอาสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Palworld นะครับผมและคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือ All Legendary Blueprint in Palworld นั่นเองหรือก็คือการหาใบ craft Legendary ของอาวุธต่างๆ หรืออุปกรณ์นะครับผมที่คุณอาจจะต้องการนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างทำไมคุณหาไม่เจอสักที บางคนอาจจะลง dungeon เพราะเห็นว่า drop ใบ craft แต่หารู้ไหมว่ามันมีจุดหาอยู่นะผม แต่ก็แล้วแต่ดวงด้วยนะว่าคุณจะได้มันหรือเปล่าตรงนี้ผมจะเปิดให้ดูนะครับผมว่ามันหาจากไหนได้บ้าง ชิ้นแรกเลยที่ผมอยากจะนำเสนอ นั่นก็คือ handgun นะครับผม อาวุธปืน handgun เลยตัวเนี้ย handgun ตัวนี้จะ drop จากนกสายฟ้า Beacon นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยผู้เล่นสามารถหากันได้ซึ่งก็แล้วแต่ดวงนะ และจุดที่ 2 ไม่ต้องบอกว่าอาวุธที่ 2 ที่คุณสามารถหา Legendary ได้คือ Assault Rifle นะครับผมส่วน Assault Rifle นั้นนะ drop จากตัว เบลบาสมุสนั่นเอง บาสมุสจะอยู่ที่เกาะภูเขาไฟนั่นเองครับผม ซึ่งทางเข้ามันจะคืออยู่ตรงนี้นะ ใครที่ไปหาบาสมุสตรงตัวอย่างเงี้ย คุณจะหาไม่เจอเพราะว่ามันจะอยู่ในถ้ำเหมือง ซึ่งถ้ำเหมืองมันจะอยู่ตรงนี้ คุณต้องเข้าจากทางนี้เพื่อเดินเข้าไปครับผม และจุดถัดไปสำหรับใบ Legend นั่นก็คืออยู่กับตัว Jet Dragon นั่นเอง ซึ่งจะอยู่ซ้ายบนของเกาะภูเขาไฟนั่นเองนะครับผมสำหรับ Jet Dragon ตัวเนี้ยจะ drop ตัว Blueprint Legendary ของ Rocket Launcher นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการก็สามารถไปล่ากันได้นะสำหรับใครที่เลเวลไม่ถึงก็ฟาร์มเลเวลไปก่อนนะครับผมอ๋ออยากจะบอกว่าทั้งหมดที่ผมว่ามา มันคือมีโอกาส drop นะ ไม่ใช่ว่าตีแล้วจะได้ชัวร์ๆนะครับผม ซึ่ง Legendary มัน drop หายากมาก บางครั้งผมล่าไปยังไม่ได้เลย เรามาดูอาวุธชิ้นถัดไปนั่นเอง ชิ้นถัดไปมันคือ pump action shotgun ที่ผมใช้นะคุณจำได้ไหมที่ผมใช้ shotgun กินยิงเล่นเปี้ยงเปี้ยงเนี่ย มันคือ shotgun รัวนั่นเองครับผมสำหรับใบ craft ที่จะ drop Legendary ของตัว shotgun รัวมันคือ drop จากซือสักคุซึ่งอยู่ใน map ทะเลทรายนะครับผม map ทะเลทรายเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวาบน นี่ เมื่อคุณไปแล้วคุณเจอซือสักคุคุณก็สามารถฆ่าหรือจับก็ได้ครับผมมีโอกาสได้เหมือนกัน แล้วก็ใน map เดียวกันนั้นจะมี monster ที่ drop ตัวใบ craft Legend อยู่ นั่นก็คือตัวพาราดิอุสหรือเนโคมัสมันคือ monster level 50 ที่เป็นรูปร่างคล้ายๆม้านะ ซึ่งตัวละคร monster 2ตัวเนี้ยจะ drop ชุด Heat and Cold Power Armor ซึ่งเป็นชุดระดับที่ดีที่สุดในเกมแล้วที่สามารถหาได้ ซึ่ง 2 ชุดนี้มันจะกันร้อนและกันเย็นได้มันแยกกันนะ ตัวหนึ่ง drop Heat ตัวหนึ่ง drop Cold ตรงนี้ก็สามารถไปล่ากันได้ครับผม และของถัดไป มันก็คือ Oboe Legendary Oboe Legendary ตรงเนี้ย หลายๆคนอาจจะ คิดว่าเอ๊ะมันจะหาจากไหนนี่ drop จาก Kingpaca ไปหาได้เลย ซึ่งก็อย่างที่ว่านะ มัน drop ยากอยู่แล้ว drop จาก Kingpaca ไปหาได้เลยครับผม ตัว Oboe Legendary ใบ craft นะครับผม ถัดมาจะเป็น Pal Helmet Legendary ใบ craft นั่นเอง ก็คือ เอาไว้ใส่ส่วนหัว ซึ่งตรงเนี้ยมัน drop จากตัว Frostallion บอสเลเวล50 มันจะอยู่ทางด้านซ้ายบนของเมืองหิมะเลย ขึ้นมาซ้ายบนเลยคุณก็จะเจอ Frostallion นะ แล้วก็อย่างสุดท้ายมันคือ Crossbow Legendary นะครับผม สำหรับคนที่ต้องการใบ craft Crossbow Legendary คุณก็สามารถมาหาได้ที่ตัวบูชินั่นเองนะครับผมสำหรับตัวบูชิเนี่ยคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเพราะเป็น monster ที่แบบดูเท่ใช้ได้เลยนะเป็นแบบเหมือนซามูไรอ่ะ นี่ครับผมดูจากแผนที่นะก็จะมีตรงนี้ครับผมมันเหมือนเป็นแบบทางเข้า warp เพื่อไปฆ่าบอสเนี่ยหลายๆคนอาจจะเจอตอนที่ไปฆ่าเพนคิงนะเหมือนกันเลยตรงนี้ โอเคครับผมตรงนี้ก็คือ จะหมดทุกอย่างแล้วสำหรับตัวใบ Legendary ที่ผมหามาให้นะผมใครที่ต้องการไอเทมชิ้นไหนก็ไปหาตามจุดที่ผมบอกได้เลยนะครับ ใครที่ได้มาแล้วก็สามารถบอกกันได้นะในคอมเมนต์อะว่าคุณ drop มาได้ฆ่าไปกี่ตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ผมก็หาไม่ได้เหมือนกันคือหามาได้ใบเดียวเองจะเป็นชุดเกราะนะ ซึ่งแต่ละอันคือ drop ยากยาก ล่าได้ชั่วโมงละครั้งอย่างเงี้ยคือแบบ ปราดเหงื่อกันเลยทีเดียวโอเคครับผมตอนนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไป ทุย ก็จบลงกันไปแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็น คลิปอะไรนะผมคอนเทนต์อะไรหรืออาจจะเป็นเกมอื่นก็ได้บางทีอาจจะเบื่อกับ Palworld แล้วก็ได้ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีเกมแกนบู ที่จะมาใหม่อีกซึ่งแน่นอนเดี๋ยวผมเล่นแล้วก็ทำคลิปลงด้วยแน่นอน แล้วก็จะมี DLC ของ Elden Ring ถ้ามานะก็จะ ลงแน่นอน แต่ในระหว่าง Elden Ring นั้นน่ะเดี๋ยวจะเล่นภาคปกติก่อน เดี๋ยวเอามาลงด้วยแล้วก็สิ้นเดือนก็จะมี Final Part 2นะ สำหรับตัว Final Part 2เนี่ย ก็จะทำลงด้วยกันแต่ว่าผมต้องเล่นภาค1ก่อนนะเพราะภาค1ยังไม่ได้เล่นเลย part 1โอเคผมแล้วไปจริงๆแล้วเจอกันอีกที ในคลิปหน้าครับผมบาย